ครับผมวันนี้อยู่กับเครื่องพ่นยาเจ็ดหกเจ็ดนะครับวันนี้ทิ้งไว้นะครับไม่ได้ใช้งานก็ อ่า หนึ่งถึงสองฤดูนะครับก็คือ ทิ้งไว้เฉยๆประมาณหนึ่งปีนะครับประมาณหนึ่งปีนะครับทุกท่านนะอันนี้เมื่อเราเอาเข้ามานะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คเมื่ออ่าเครื่องอ่ายนต์หรือว่าเครื่องตัดหญ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานเป็นปีอันดับแรกเลยเราก็ต้องมาเช็คว่าอ่า ลูกสูบติดจากการขึ้นสนิมหรือไม่นะอันนี้เราเอาน้ำมันหรือว่าเอาสเปรย์อเนกประสงค์ฉีดเข้าไปภายในรูหัวเทียนก่อนนะครับเพื่อหล่อลื่นหล่อเลี้ยง ชุดกระบอกสูบลูกสูบแหวนที่เป็นสนิมก่อนแล้วก็ดึงนะดึงนะครับ อ่าเครื่องยนต์หมุนได้นะครับทีนี้นะครับในขณะที่อ่าเครื่องยนต์หมุนแล้วเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่า อ่ามันจะติดไม่ติดไฟจะมาไม่มาอ่ะอันดับแรกก็ อันนี้ไม่ได้แย่เข้ารูหัวเทียนนะเอาไปค้างไว้กับเศษเหล็กอ่ากับไอโครงที่เป็นโลหะนะทีนี้เราก็จะเช็คไฟ นะ อันนี้ไฟมานะครับไฟมาเอาเป็นว่าไฟมาก็แล้วกันนะครับไฟมาปกติมาแรงดีด้วยนะครับที่เหลือนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับเมื่อเราไม่ได้ใช้งานนานๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยเห็นไหม ยางแยกเปื่อยยางแยกเปื่อยถ้าถึงขั้นนะครับยางแยกเปื่อยแบบนี้นะครับไม่ต้องสืบนะครับว่าผ้าปั๊มข้างในสภาพมันจะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ ถ้าหากว่าอ่ามันได้เปื่อยแบบนี้แล้วรถอ่าเครื่องยนต์ไม่ได้ใช้งาน นาน นะแนะนำเลยแนะนำเลยเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ออกไปเลยนะครับทุกท่านเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ออกไปเลยไม่ต้องไปซ่อม นะมันเสียเวลาแล้วมันก็จะอ่ามีโอกาสที่จะไม่จบงานแล้วก็สายน้ำมันนะครับสายน้ำมันพวกกองพวกนี้นะครับอ่าเปลี่ยนออกเลยนะครับทีนี้นะครับในเคสนี้ เราให้ลูกค้าไปทำการซื้อมาให้แล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์กันนะครับเนี่ย นะอันนี้เวลาเราไปซื้อคาร์บูเรเตอร์มีคำแนะนำอยู่นะครับว่าอ่าไม่ว่าจะเป็น เครื่องตัดหญ้า หรือว่าเครื่องพ่นยานะอ่ามันจะมีของสองจังหวะ อ่าของจังหวะที่เป็น อ่าลูกเร่งใหญ่มันจะมีลูกเร่งใหญ่ตัวหนึ่งนะอ่าน่าจะเป็นเครื่องสองจังหวะห้าสองศูนย์หรือเปล่านะอ่ามันจะมีลูกเร่งใหญ่ด้วยให้ดูนะเวลาเราไปซื้อต้องบอกรุ่นเขาให้มันถูกถ้าห้าสองศูนย์สองจังหวะเครื่องใหญ่ลูกเร่งมันจะใหญ่ อ่ารูตรงนี้มันจะใหญ่นะและเวลาที่เราไปทำการซื้อคาร์บูเรเตอร์นะครับให้สังเกตตรงนี้ นะให้สังเกตตรงนี้ เนี่ย ต้องมีสกรูจูนนะต้องซื้อแบบมีสกรูจูนเท่านั้นนะครับเพื่อเวลาที่เราใช้งานนานไปนมเอ่อหนูเข็มลูกลอยอะไรข้างในมันสึกเราจะได้จูนน้ำมันให้เหมาะสมกับปริมาตรอากาศที่จะเข้าไปภายในเครื่องยนต์นะเราต้องจูนใหม่อ่าอันนี้ใช้งานนานไปมันสึกนะครับเราก็ต้องจูนบางที ใช้งานนานไปน้ำมันลงน้อยเราก็ต้องจูนให้มัน อ่าให้น้ำมันมันลงเยอะบาง บางทีเราใช้งานไปน้ำมันมันท่วม เราก็ต้องจูนให้น้ำมันลงน้อยนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์มันเดินเรียบไม่สะดุดนั่นเองนะอ่าอันนี้นะครับเราก็ซื้อมาแล้วให้ลูกค้าซื้อมานะ อีกอย่างหนึ่ง ที่ให้ลูกค้าซื้อมาก็คือเนี่ย นะครับสายยางพวกนี้ถ้าหากว่าใครไปซื้อนะต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้สายยางเนี่ยพวกเนี้ยที่เป็น สายน้ำมันพวกนี้นะครับ สายแท้หรือว่าให้ซื้อเป็นสาย สาย พี อี นะมันจะมีแบบสาย พี อี อยู่แต่ถ้าเป็นสายน้ำมัน ทู ที อันนี้ไม่รอดนะถ้าเป็นสายน้ำมัน ทู ที โดนความร้อนมันจะหดตัวนะครับทุกท่านดังนั้นให้ซื้อเป็นสาย พี อี หนึ่งเมตร มันจะแพงหน่อย แต่ถ้าซื้อมาเป็นชุดแบบนี้ก็ได้ เวลาไปซื้อเป็นชุดก็ต้องดูด้วยว่าร้านไหนขายดีขายไม่ดีถ้าขายไม่ดีสายก็เปื่อยมาจากอ่าร้านอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยว เรานะครับไปทำการ อ่าเปลี่ยนคาบูกันดีกว่า อันดับแรกก็คลายตรงนี้ออก อ่าคลายตรงนี้ออก ฝาปิดกล่อง เมื่อเราคลายฝาปิดกล่องออก อ่าคลายออกไปเลย นี่ ข้างในก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมเบอร์สี่สองตัว นะมีน็อตหกเหลี่ยมเบอร์สี่สองตัว คลายแล้วก็ยกออกมาเลยนะอันนี้เราก็ยัง ถ้าหากว่าประเก็นมันขาดก็ปฏิทินเดอร์ตัดใส่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการถอดเปลี่ยนนะครับ ให้พี่น้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับสายน้ำมันเนี่ยเขาเสียบมาผิดนะครับแน่นอนมันไม่ติดนะครับ สายน้ำมันสายสีดำนะครับสายสีดำจะเป็นสายน้ำมันมานะครับสายน้ำมันมาจะเป็นท่อตรงนะสายน้ำมันมาจะเข้ากับท่อตรงนะสายน้ำมันกลับจากคาบูไปถังเนี่ยสายน้ำมันสายกลับนะครับสายกลับหรือว่าสายเส้นใสเนี่ยจะอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยแทนเส้นดำนะอ่ามันจะเป็นตัวข้องอนะครับสายน้ำมันกลับถังจะเป็นตัวข้องอนะดังนั้นใส่ให้ถูกสายน้ำมันมาจะเป็นสายสีดำมีกรองด้วยนะครับให้เอาใส่เข้ากับท่อตรงนะครับส่วนสายสีขาวให้เอาใส่เข้ากับข้องอนะครับถึงจะถูกต้องนะครับ ครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับก็ติดแล้วเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยเอาไปทำการเทสน้ำน้ำก็ ออกอยู่เป็นปกตินะครับก็อย่าลืมนะครับว่าภายในตัวปั๊มนะครับด้านหลังถ้าเราถอดแผ่นรองด้านหลังออกนะครับก็จะมีช่องให้เราเติมน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็ข้างในเนี่ยถ้าหากว่าเรามองจากด้านข้างเครื่องซ้ายขวาเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมีหัวให้อัดจระบีดังนั้นให้คลายสกรูตรงนั้นออกมาแล้วก็เอาจระบีใส่แล้วก็เอาไปหมุนเข้านะจระบีตัวนี้เป็นจระบีหล่อลื่นซินของลูกสูบนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ